สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ครูพงเพชรจะมาลองเล่นเกมที่คุณครูพี่แนนส่งมาให้นะครับ เกมมิแลบเราก็จะพิมพ์ชื่อเล่น continue เกมเกี่ยวกับการปั่นจักรยานหรือเปล่า อ๋อ uh, number นะครับ ตัวเลขนั่นเอง กดเครื่องหมายลูกศรนะครับ เพื่อเร่งขึ้นแล้วครับอ๋อไปแล้วเอา crash ครับ crash พี่แบงค์วง crash นะฮะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่นะต้องกดค้างนะครับ กดลูกศรเดินหน้า แล้วก็กดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อ๋อ โอเคสาม สี่ ห้า three four five เลยครับ ข้อไหนมี three ข้อไหนมี four ข้อไหนมี five ก็ข้อนั้นเลย อ่า ข้อ สี่ ครับ three four five ยี่สิบสาม two three three ข้อไหนมี three อ่า ข้อนี้ครึ่งทางแล้ว halfway ครับ ถึงเส้นใช่ แล้วอุ้ยนะครับ โอ้โห วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเกมสนุกๆนะครับ จากคุณครูพี่แนนด้วย ขอบคุณมากเลยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ